Hello.
อ่ะเรื่องราวเป็นมายังไงคำว่าจิตพยากรณ์เนี่ย
ค่ะ ก็เริ่มมาจากตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆอะค่ะ คือที่บ้านเนี่ย อย่างที่เคยบอกไปคราวก่อนว่าที่บ้านจะเป็นคนที่ศรัทธาเรื่องที่แบบสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะศรัทธาคือแต่ว่าแม่เนี่ย
ครับ
อ่า จะศรัทธาร่างทรงมากๆ ทีนี้คือพอตอนเด็กๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่า อ่า เราถูกแม่พาไปแบบเหมือนกับเวลาแม่จะพาไปไปพาตัวเองไปหาหวยไปทำนั่นทำนี่เนี่ย เราก็จะต้องไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ปรากฏว่ามันก็จะมีอยู่พิธีนึงอะค่ะ ที่ว่าร่างทรงท่านเนี้ยเขาก็ชี้มาที่ที่ฟ้าเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ ให้เราเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เขาก็ทำอะไรบางอย่างบนใบหน้าค่ะ แต่ทีนี้ในพิธีตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพิธีเปิดตาที่สาม
พิธีเปิดตาที่สามครับ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ เป็นพิธีเปิดตาที่สาม แล้วคือแต่ตอนนั้นก็คือยังเด็กมาก แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่ามันก็ มันก็คือร่างทรงคนนั้นก็ในความทรงจำของเราตอนเด็กๆก็คือค่อนข้างจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงอะค่ะ คือเขาก็จะมีอาการที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างจะทะมึงทึงอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนพ่นอะไรมาบนที่ใบหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือไม่ ไม่จำไม่ได้ว่าสาเหตุอะไรที่เขาตัดสินใจให้เราอ่ะเข้าให้ให้เราเข้าไปทำพิธีเปิดตาที่สามนะคะ ค่ะ ทีนี้ อ่า พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็รู้สึกว่าก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความพิเศษหรืออะไรคือแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนวัยเด็กปกติทั่วไปอะค่ะ แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเราเคยแบบจะต้องคือเคยถูกทำพิธีนี้อะค่ะ ทีนี้แม่ก็ยังพาไปหาร่างทรงคนนั้นคนนี้อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดสอยห้อยตามแม่ตลอด ทีนี้มันจะมามีเหตุการณ์ตอนที่เริ่มเข้ามัธยม
ครับ
ค่ะ พอเริ่มเข้ามัธยมเนี่ยก็ฟ้าก็จะ เอ่อ รู้สึกที่ครั้งแรกเลยเนี่ย ฟ้าก็จะรู้สึกว่าบางที เอ่อ เราเดินสวนกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เดินตามท้องถนนเนี่ย
อืม
ก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้ใบหน้าจะเปลี่ยน แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ คือบอกตรงๆว่าไอ้พิธีนั้นพอผ่านมาก็ไม่ได้ เอ่อ บางคนได้ยินฟ้าเล่าแบบนี้ก็จะรู้สึกเออฟ้าต้องเห็นไอ้นั่นไอ้นี่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆคือเราก็ไม่เคยเห็นอะไรเลย
ฮะ
แต่ช่วงมัธยมที่ ที่มันเกิดเหตุเลยเนี่ย คือว่าฟ้ารู้สึกว่าคนที่เดินสวนมาเขาจะมีใบหน้าที่แบบมันเหมือนเป็น เป็นโรงหนัง
ฮะ
ฉายเรื่องราวของเขาแบบเป็นซ้อนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
คือเหมือนเราเห็นภาพ
ค่ะ ซึ่งตอน
ชีวิตเขาอย่างเงี้ยฮะ
มันเห็นภาพบนหน้าของคนคนนั้นใช่ค่ะแต่ตอนแรกในตอนนั้นเนี่ยฟ้าไม่รู้ว่ามันคือ
อ่าฮะ
เป็นภาพชีวิตอย่างที่พี่เจพูดเมื่อกี้
ครับ
คือคิดว่าในตอนนั้นคิดว่าเราสายตาสั้น
อือฮึ
ค่ะคิดว่าเราไม่น่าที่จะแบบไปไปคือ เราอาจจะจินตนาการไปเองหรือว่าเราอาจจะนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นที่คิด
ครับ
นะคะตอนนั้นรู้สึกจะครั้งแรกน่าจะประมาณอยู่ในช่วงของมหนึ่ง
ฮะ
ทีนี้ก็เอ่อเรื่องที่ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกแล้วก็ก็ผ่านไปก็ไม่ได้อะไรก็แต่ว่าจะเห็นเป็นบางคนนะคะไม่ได้เห็นทุกคนนะคะพี่เจ
ครับ
คือจะเห็นเป็นบางคนค่ะแล้วก็พออีกอันนึงเนี่ยคือที่ชัดมากๆเลยเนี่ยก็คือที่เกิดกับตัวเองที่ว่าจิตพยากรณ์เนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องของการที่ตัวเองอ่ะได้เจอเรื่องราวของอนาคตอันใกล้ของตัวเอง
อือฮึ
ในตอนในตอนที่ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าก็เป็นช่วงที่มันเหมือนกับคุกรุ่นที่กำลังเพิ่งเกิดเหตุการณ์เกิด อะไรแบบนี้กับตัวเราอะค่ะ
ฮะ
ตอนนั้นรู้สึกว่ากำลังนั่งเรียนหนังสืออยู่เนี่ยแล้วก็
ครับ
เอ่ออยู่ดีๆเนี่ย ใจคอมันก็จะไม่ดี
อือฮึ
เนี่ยนั่งเรียนอยู่ในห้องอยู่ดีก็ใจคอไม่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบใจสั่นแล้วก็ปากสั่นมือสั่นอย่างเงี้ยคือจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ควบคุมตัวเองได้คือไม่ได้สั่นเยอะ
ครับ
นะคะแล้วก็เหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีแบบพอหลับตามันก็จะมีเหมือนเห็นเหตุการณ์ว่า มีมีคนอ่ะผู้เด็กผู้ชายที่เป็นรุ่นพี่เราอ่ะประมาณม ห้าเนี่ยเขาไปเกิดอุบัติเหตุแต่ว่า
ฮะ
เอ่อพี่เจเห็น เวลาที่มันมีโกฟุตบอลแล้วมันจะมี เอ่อตะขอที่มันเป็นคล้ายๆตัว L แต่ว่าเป็นตัว L หงายอะค่ะที่มันไว้เกี่ยวเน็ตอะค่ะ
เกี่ยวเน็ตอือหือ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอันเนี้ยคือมันมันเป็นตัว L หงายใช่ไหมคะ
ครับ
คือในในตอนนั้นน่ะที่พอเราเห็นน่ะเรารู้สึกว่ามันมีภาพที่ว่าพี่คนเนี้ย ตัวเขาอะอยู่ตรงไอ้ที่เกี่ยวเน็ตอันบนสุดเลยอะ
อ่าฮะ
คือหมายถึงว่าตัวเขาไปค้างอยู่บนโกฟุตบอลที่อยู่บนบนตัวเกี่ยวเน็ตอันบนสุดซึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าในตอนที่เราหลับตาแล้วมันเห็นอันนั้นน่ะมันก็
มันเกี่ยวตรงไหนอ่ะ
เกี่ยวที่พุงเขาเลยค่ะ
โอ้
แล้วค้างค้างอยู่บนคานอย่างเงี้ยเหรอคานบนสุดอย่างเงี้ยเหรอครับ
โห เหมือนปีนไปใส่เน็ตฟิลๆนั้นป่ะ
คือไม่ไม่ใช่อยู่บนคานนะคะ คือมันจะอยู่มันจะเป็นตัวมันจะเป็นตัวที่เป็นตัวตัว L หงายที่มันจะอยู่ด้านข้างๆอ่ะที่ไว้เกี่ยวเน็ตเอ่อตัวตัวด้านข้างเลยใช่ตรงเสา
เวลาเป็นเสาใช่ไหม มันก็จะมีงออย่างเงี้ย
ค่ะ มันจะเหมือนเราเราทำตัว L แต่ว่าหงายมือขึ้นนะคะ เขาเรียกว่ายังไงดีแบบว่า
อ่าครับ
อ่าเข้าใจครับ
เป็น
ครับ
อือหือ
อ่า ค่ะก็ ทีเนี้ยก็มันก็ค่อนภาพที่เห็นนะมันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกัน
อือฮึ
ทีนี้ก็ก็รู้สึกว่าเออมันก็น่ากลัวเนาะที่เราเห็นแต่ปรากฏว่าพอผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นจริงคือปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย เอ่อมันเป็นช่วงของการที่สอบ final วันสุดท้ายแล้วก็อาจารย์เนี่ยก็จะปล่อยให้พวกรุ่นพี่ที่สอบเสร็จก่อนเนี่ยก็คือลงมาเล่นสนามบอลอะไรได้ตามปกติค่ะ
อืม
อือฮึ
ปรากฏว่ามันปรากฏว่ามันมีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เขายิงเข้าประตูฟุตบอลแล้วก็เอ่อมันก็จะมี พี่อีกคนหนึ่งที่เขาอยู่อยู่ที่หน้าโกประตูเนี่ยปรากฏว่าเป็นคนนั้นน่ะตอนนั้นฟ้าก็มองเอ้ยใช่คนที่เราเห็นในตอนที่เราหลับตาปรากฏว่าเขาก็กำลังที่จะกระโดดอ่ะไปคว้าลูกบอลนะคะเขาเป็นหน้าที่โกฟุตบอลแล้วเขาก็กระโดดเอ่อเหมือนกับ พอพอเราหันหลังให้โกใช่ไหมคะพอลูกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะหันพลิกตัวกลับไปเข้าทางด้านโกฟุตบอลน่ะแล้วก็กระโดดอย่างสูงมากเลยอ่ะปรากฏว่าพอเขากระโดดสูงมากตัวเขาไปค้างอยู่บนโกฟุตบอลเหมือนอย่างที่เราเห็นเลยอ่ะ
อืม
อือฮึ
อืม
แล้วค้างค้างที่ที่ค้างเนี่ยคือค้าง
ค่ะก็เลย
คือค้างจากเหตุ
เพราะว่าเขาเขาโดนเขาโดนไอ้ตัวเกี่ยวเนี้ยเนี่ยทะลุเข้าไปในพุงอะค่ะ
คือโดนจริงๆเลยอะเหรอ
โดนจริงๆเลยใช่ค่ะ
ท้องเลย
อันนี้เหมือนหนังเรื่องอะไรนะ
จะเดจาวูก็ไม่เชิง
ไฟนอล
Final
อันนี้มันมันเหมือนว่าเราอันเนี้ยที่คิดเองใน
อันนั้น เออ
ใช่ไหม
ตอนนั้นคือหมายถึงว่าโตแล้วเราย้อนกลับ
นึกภาพก็
เออ
ไปคิดคือ
ครับ
ค่ะมันเหมือนกับว่าเราเห็นเรื่องของอนาคตอะค่ะแต่ว่ามันเป็นอนาคตที่ใกล้ๆอะอย่างอย่างที่พอประกอบกันแล้วเนี่ยคือพอฟ้าหลับตาแล้วก็พอเห็นภาพเนี้ยอีกแป๊บหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็เกิดจริงๆ
อืม เคยเคยสังเกตตัวเองไหมว่ามันเป็นอย่างเงี้ยบ่อยไหมครับ
ก็ตั้งแต่นั้นน่ะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยประจำมาหาเรื่อยๆ
คำว่าประจำเนี่ยคือ
ก็จะเป็น
ปีละครั้งหรือแบบทุกวันเราจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้
คือ อ่ามัน ไม่ไม่ใช่ว่าทุกวันมากกว่าค่ะมันจะเป็นประจำความหมายคือว่ามันอาจจะไม่เกิดทุกวันแต่ว่ามันจะเกิดซ้ำๆเรื่อยๆในทุกครั้งที่บางทีเราเรานั่งทำอะไรอยู่เพลินๆแล้วเราหลับตามันก็มันก็จะมีภาพ บางเหตุการณ์เกิดขึ้นมาในในในความคิดเราอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้
ก็คือไม่ไม่ได้มาถี่แต่ก็มาเรื่อยๆแหละถูกไหม
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะมาเรื่อยๆเลยค่ะบางทีก็ อ่าอย่างอย่างหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปเนี่ยก็คือ มันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจอะค่ะหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปมันก็จะมีเหตุการณ์อื่นๆเข้ามาอย่างอ่าเดี๋ยวขอเล่าต่ออีกเหตุการณ์หนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ อย่างย้อนย้อนกลับไปพี่คนเมื่อกี้ก็คือปรากฏว่าเขาก็ประสบประสบอุบัติเหตุคือไอไอเนี่ยที่มันเกี่ยวที่พุงเขาอะค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาพาไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็
ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาวิเคราะห์กับตัวเองว่าเออมันมันใช่เหรอหรือว่าเราคิดไปเองหรือว่ามันอาจจะฟุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันฟุกหรือเปล่าก็ปรากฏว่าพอผ่านไปสัก สักอ่ะทีนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมก็ไม่อะไรนะคะเราก็พอกำลังจะขึ้นมสองเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตอนนั้นฟ้าก็กำลังเพลินๆอยู่เหมือนกันแล้วเราก็เราก็คิดว่าเออเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเจ็บขา ฟ้าก็คิดว่าเอ๊ะทำไมทำไมเราจะต้องเจ็บขาในตอนเด็กอะค่ะ
ฮะ
ก็ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้อะไรค่ะแต่อยู่ดีเนี่ยเอ่อคือที่บ้าน คือเตี่ยกับแม่เนี่ยเขาจะทำกิจการ ที่เป็นเกี่ยวกับอะไหล่เครื่องยนต์
ครับ
รถอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ค่ะก็ระหว่างนั้นเนี่ยคือเตี่ยเขาก็ซ่อม พัดลมอยู่แล้วเขาระหว่างที่เขากำลังลองพัดลมอ่ะปรากฏว่าใบพัดอ่ะ
ฮะ
มันก็เหมือนมันไม่เข้าล็อกอะค่ะ
ครับ
แล้วมันก็มันก็กระเด็นมาโดนที่ข้อเท้า
ปลิวออกมา โอ
ค่ะ
้
มันก็ปลิวมากระเด็นโดนที่ข้อเท้าซึ่งแบบมันมันก็เฉือนเข้าที่เนื้อเรานิดนึงอะค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าสาหัส
ครับ อ่าฮะ
อย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็เป็นก็ก็เป็นอะไรที่แบบก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าซึ่งเราเพิ่งคิดเมื่อตะกี้เองว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจ็บขา
แค่คิดใช่ไหมเราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเจ็บขาแน่ๆเลยอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็พอเรา แค่แค่คิด ใช่ค่ะแค่คิดเฉยๆเลย
อ๋อ
แค่คิดเฉยๆแล้วก็พอเงยหน้าขึ้นมาใบพัดมันก็ มาปลิวมาโดนที่ขา
อ่าฮะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ที่ก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน
นี่มีคนเขียนมาบอกแล้วมันชื่อเรื่องว่า
ค่ะคือ
Final Destination
Final Destination
เคยดูหนังเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะอ่า เคยดูเคยดูค่ะ
อ่า
เออใช่พอมีคนเขียนมาแบบนี้ก็ก็ทำให้คิดว่าบางบางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เราเราจะเราจะแบบเจอเป็นอุบัติเหตุด้วยแล้วก็เจอที่ไม่ใช่อุบัติเหตุก็มีนะคะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
ฮะ
ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุเนี่ยก็อ่าทีนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยก็คือตอนเข้ามปลาย
ครับ
นะคะตอนเข้ามปลายเนี่ยก็มันก็จะมีอ่าตอนนั้นเนี่ยฟ้าก็ไปเรียนพิเศษที่สยาม
อือฮึ
นะคะไปเรียนพิเศษที่สยามก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็เดิน เราก็เดินเล่นอยู่ในสยามระหว่างเราเข้าเรียนพิเศษอะค่ะแล้วก็มันก็จะมี
ครับ
อยู่ดีเราก็คิดขึ้นมาว่าอ่าเดี๋ยว มันจะต้องรู้สึกแบบว่าเราอะผะอืดผะอม
อือฮึ
คือคิดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเราต้องผะอืดผะอมแน่เลยแบบมันจะต้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วแล้วอยู่ดีคอมันก็ขมขมขึ้นมาค่ะ
ฮะ
พอคอมันขมขมขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเออต้องเจออะไรอีกไหมเนี่ยก็คือแบบเหมือนใจคอไม่ดีนะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นก็ยังไม่เจออะไรก็ผ่านไปอีกสองอาทิตย์
อือฮึ
ปรากฏว่า เอ่อปรากฏว่าพอผ่านไปสองอาทิตย์เนี่ยก็ที่สยามเนี่ยแหละก็คือเป็นวันที่ไปเรียนพิเศษปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยอาจารย์ที่สอนพิเศษเนี่ย เขาเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าวันนี้นะใครไม่ส่งการบ้านเขาจะเอาบอระเพ็ดมาให้อม
อ่า
แล้วปรากฏวันนั้นน่ะฟ้าเนี่ยคือลืมเอาชีทการบ้านไปส่ง
อือฮึ
แล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ
ก็
ก็ถูกอมบอระเพ็ดใช่ใช่ค่ะ
โดนอมบอระเพ็ด อ่าฮะ
อืม
อืมอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแบบพยากรณ์ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแต่คือไม่นึกว่า
อ่าฮะ
คือแต่ว่าเรายังไม่ไม่ชัวร์ว่าเราจะกำหนดระยะเวลาของสิ่งที่เราแบบรู้สึกหรือสัมผัสได้เนี่ยว่าเออเนี่ยพอเรารู้สึกหรือสัมผัสแบบนี้ได้เนี่ยมันจะอีกกี่วันถึงจะเกิดอีกอีกกี่นาทีอีกกี่สัปดาห์ถึงจะเกิดประมาณนี้ค่ะ
อืม ยังยังควบคุมมันไม่ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน มันจะมีผลเคยเคยเห็นภาพหรืออะไรแล้วมันไม่เกิดไหม
ไม่ไม่เคยเลยค่ะ
ทุกครั้งที่เราเห็นอะไรแบบนี้มันจะเกิด
มันจะเกิดใช่ค่ะ
เขาเรียกนิมิตป่ะเฟิร์ส
ก็ feel feel นั้น
เออเหมือน
จะเรียกนิมิตเออนิมิตก็ได้
feel นิมิตอะไรอย่างงี้ป่ะ
vision อ่ะ
เออ
ภาษาอังกฤษ
เออพอเป็นภาษาไทยมันดูมันดูงมงายนะแต่พอเป็นภาษาอังกฤษมันดูแบบ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
เป็นอินโนเวชันอะนวัตกรรม
มัน
เออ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 
ค่ะ
ตอน
แล้วก
ค็รับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าอันเนี้ยก็เหมือนเป็น
อ่า
คือพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยเริ่มเจออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะรู้สึกเหมือนอยากจะลองลองภูมิตัวเอง
อืม
ว่ามันเหมือนเหมือนคล้ายๆเราสู้กับตัวเองว่าเออพอเรารู้สึกแบบเนี้ยแล้วแล้วมันแล้วมันจะจริงไหมเราหลอกตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเรา imagine ไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ก็จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งค่ะคนเนี้ยคือเป็นเพื่อนกันก็คือเริ่มเริ่มโตแล้วก็คือทำงาน
ครับ
เป็นเป็นเพื่อนในวัยทำงาน
อืม
เขาก็เพิ่งซื้อบ้านค่ะเพิ่งซื้อบ้านแบบราคา
อืม
ราคาก็ค่อนข้างสูงอะค่ะประมาณเอ่อเจ็ดล้านบ้านอยู่ในหมู่บ้านแบบหรูหราเลยแล้วเขาก็พาเราไปทำบุญบ้านนู่นนี่อะค่ะแต่ฟ้าก็บอกเขาว่า
ครับ
เอ่อหลังเนี้ยเดี๋ยวต้องขาย
อืม
อืมเขาก็เขาก็คือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะมีรายได้เอ่อดีมากๆเลยอะค่ะก็คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องไม่ขายแน่นอนก็คิดว่าตัวเองจะสามารถที่จะที่จะผ่อนบ้านต่อไปได้เรื่อยๆแต่ในขณะที่ฟ้าบอกเพื่อนไปว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังนี้ต้องขายเราก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเพิ่งมาทำบุญบ้านเขาทำไมเราต้องแบบไปทักเขาแบบนี้ก็รู้สึกไม่ดีเราอาจจะมั่วหรือเราอาจจะแบบ
โกรธเลยนะเอาจริงอะ
ใช่เป็นที่ที่จะโกรธเลยค่ะ
เอาจริงนะ เอาจริงนะ
โกรธนะ
โกรธนะ
เออ
แบบเพิ่งขึ้นบ้านอะทำบุญ
ค่ะ
เออ
บ้านอะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็รู้สึกเอ้ยเราปากเสียมากเลยอะแบบว่าทำไมเราต้องไปพูดแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อืม
แล้ววินาทีนั้นคุณฟ้ารู้สึกไงถึงพูดอย่างนั้นอ่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า
มันเห็นเป็นภาพเหรอหรือว่ามันเป็น
ก็ตอนนั้นไม่
หรือเออ
อะไรมา
มันในตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยคือไม่ได้เห็นอะไรเลยแต่มันพูดออกมาเฉยเลยอะค่ะ
อยู่ดีๆก็โพ่งออกมาโดย
ใช่ค่ะ
เราก็ ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะไม่ไม่คือรู้ตัวว่าพูดอะไรแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องพูดแบบนั้น
อ่าฮะอ่าอยู่ดีๆก็โพล่งออกไป ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ทีนี้เพื่อนก็แต่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันอะนะคะเขาก็ขำๆเฉยๆเขาก็คิดว่าเอออาจจะแบบเออเป็นเพราะว่าเขาเบื่อบ้านหลังนี้แล้วไปซื้อต่อที่อื่นแล้วก็ขายหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิด
อาจจะรวยขึ้น
บวก
อย่างนี้ป่ะ
อ่าเขาก็คิดเขาก็คิดบวกแบบนั้นนะคะ
อ่าคิดในแง่ดี
ค่ะแต่ทีนี้ระหว่างระหว่างที่ระหว่างทางเนี่ยก็หลังจากที่ทำบุญบ้านเนี่ยระหว่างทางที่เขาทำงานส่งบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็ปรปรากฏว่าธุรกิจเขาก็ประสบปัญหา ประสบปัญหาเขาก็จะมาปรึกษาฟ้าว่าในเรื่องของทางการเงินจะรีไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างที่เราปรึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยฟ้าก็จะมีคำพูดต่อเขาอยู่เรื่อยๆว่า
อืม อืม
เนี่ยไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวบ้านต้องขาย แต่ในขณะที่เราพูดออกไปเนี่ยมันก็เหมือนย้อนแย้งในใจว่าเออเราคือเราไม่รู้เลยว่าทำไมบ้านต้องขาย
อืม
แล้วเราก็พูดออกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนจะโกรธตัวเองว่าเออเหมือนจะว่าว่าเพื่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาบ้านหลังนี้ได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่เคยโกรธนะคะแ
อืม
อืม
ต่เสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าธุรกิจก็ยิ่งทรุดหนักทรุดหนักจนถึงขั้นฟ้องศาล
อืม
ศาลมีหนังสือเนี่ยมาแปะที่หน้าบ้านว่าต้องยึด ก็ก็คือตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนเพื่อนก็รู้สึกว่าเอ้ย final แล้วนะเนี่ยฉันต้องโดนยึดบ้านแล้วเนี่ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยตอนนั้นฟ้าก็ บอกว่าไม่ยึดไม่ยึดยังไงก็ต้องขายอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อมันคือเพื่อนเนี่ยโดนทั้งเจ้าหน้าที่ของธนาคารมาทวงโดนทั้งแบบเอ่อเหมือนตามจิกตามบี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าหดหู่นิดนึงแต่ปรากฏว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อบ้านที่ต้องขายเนี่ยก็ถูกขายจริงๆปรากฏว่าคนที่มาซื้อคือบ้านข้างๆของบ้านเพื่อนของฟ้าเอง
อืม
อื
อ่าฮะ
มอยู่คนข้างๆบ้านเลย
อืม
ถ้า
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ หลังจากเหตุการณ์วันที่เราทำบุญบ้านจนบ้านเนี่ยประสบปัญหาจนจนข้างบ้านเนี่ยก็คือมาขอซื้อต่อกับธนาคารเนี่ยนะคะก็
ครับ
รวมระยะเวลาเนี่ยประมาณห้าปีเลยอะค่ะ
อืมฮึอืมฮึนอก ผมถามหน่อยอย่างคุณฟ้าเนี่ย คุณฟ้านั่งสมาธิหรือ
ปฏิบัติธรรม
เออปฏิบัติธรรมหรืออะไรแบบไหนไหมหรือว่าอยู่ๆมันมาเองไอ้ของพวกเนี้ย
สายบุญเปล่า
เอ่อในตอนคือตอนเด็กๆก็เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะก็คือไม่ไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยนั่งสมาธิอะไรจริงจังแต่ว่า
ครับ อืม
คือเวลาเราไปโรงเรียนเราก็สวดมนต์ตอนเช้าปกติ ตอนเข้าแถวเคารพธงชาติก็แค่นั้นเองอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่าคือพอโตมาแล้วเนี่ยพอ พอเราแบบเอ่อได้ได้ ได้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เริ่มมีมีครูบาอาจารย์เนี่ยหรือว่าคนที่เรานับถือท่านอย่างพระอาจารย์ที่ที่เรารู้สึกศรัทธาท่านเนี่ยก็จะแนะนำว่าเอ่อให้เราเนี่ยหมั่นปฏิบัติอย่างเช่นสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จริงๆจริงๆคือแบบไม่ไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าก็มีทำบ้างอะค่ะ
อืมฮึ
ค่ะ
แล้วอย่างอย่างคุณฟ้าเนี่ยมองเห็นตัวเลขไหม
อืม
อย่างงวดหน้า
มองเห็นตัวเลข
หวยจะออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นค่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะพี่เจไม่เห็นเลยแต่ว่าแต่ว่าคือเคยมีคนมาถามเหมือนพี่เจเลยนะ
ครับ
ประโยคเดียวกันเลยค่ะว่าว่าพยากรณ์ลอตเตอรี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าฮะ
เราก็บอกว่ามันมันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีจะไปเพ่งหรือกำหนดว่าว่าเราจะต้องทำนายแบบนั้นแบบนี้คือมันไม่เคยเลยไม่เคยทำแบบนั้น
อืม อืมอย่างคือถ้าอย่างนั้นเราจะทำไม่ได้คราวนี้นอกจากว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากคนอื่นแล้วเงี้ยอย่าง
ค่ะ
เคยเห็นแบบว่าวันเนี้ย จะเกิดเหตุการณ์ อ่าไฟไหม้
อารมณ์แบบภัยพิบัติอย่างเงี้ย
เออภัยพิบัติแบบอะไรแบบเกี่ยวเกี่ยวกับประเทศหรือเกี่ยวกับจังหวัดอะไรเงี้ยเห็นไหมอย่างนั้นอ่ะ
มีไหม ใหญ่
เอ่อถ้าเป็น เรื่องที่ไกลตัวมากๆเนี่ยจะไม่เคยเจอไม่เคยที่จะสัมผัสอะไรขนาดนั้นนะคะ คือฟ้าคิดว่าฟ้าอาจจะยังไม่แบบ
ครับ
up level ได้ขนาดนั้นน่ะ
ๆอ่าฮะ
อืมอืม
เพราะว่าเราเราไม่ได้เราไม่ได้ปฏิบัติอย่างอย่างจริงจังหรือเราไม่เคยที่จะแบบลงลึกไปเลยว่าจริงๆถ้าเราอยากจะรู้เพิ่มมากกว่านั้นด้วยตัวเราเองเราต้องทำยังไงคือเหมือนกับว่าฟ้าไม่มีใครชี้แนะอะไรที่เราพูดออกไปเนี่ยแล้วบังเอิญมันตรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเราก็ไม่ตั้งใจจะพูดแต่อยู่ดีก็พูดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ
อือหือ
ค่ะอย่างอีกเรื่องนึงเนี่ย
อันนี้ก็ ครับ
ค่ะเอ่อขออนุญาตเล่าเพิ่มอีกเรื่องนึงก็คือ
อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยเป็นเรื่องของแม่นมก็คือเป็นคนที่ใกล้ชิดเลยคือเลี้ยงฟ้ามาตั้งแต่แบบเด็กๆก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยบ้านที่ค่อนข้างจะมีนิดนึงเนี่ยก็คือจะมีแม่แล้วก็แม่ทำงานแล้วก็มีแม่นมอย่างเงี้ยค่ะแล้วฟ้าก็จะมีแม่นมคนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เราเกิดเราก็จำความได้ว่าเราอยู่กับท่านมาอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะทีนี้เอ่อในช่วงที่เราโตขึ้นมาเนี่ยมันมีช่วงก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยเมื่อประมาณ สามปีที่แล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยฟ้าก็จะเห็นว่า เขาเนี่ยจะมีแบบสีหน้าแบบดำ ดำแล้วฟ้าก็บอกว่าเอ่อมันจะมีอยู่วันนี้ที่เขานั่งกินข้าวกับเราอยู่แล้วเขาก็แบบ
อือหือ
ไอไอสำลักออกมาฟ้าก็บอกว่า เออเนี่ยระวังมะเร็งลำไส้นะ
อืม
อืม
โพ่งอีกแล้ว
ค่ะคือ ค่ะเราพูดแบบเป็นประโยคชัดเจนว่าระวังมะเร็งลำไส้แต่คือพอพูดออกไปแล้วก็ตกใจเขาก็หันหน้ามาดูดูว่าอะไร แช่งหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้แช่งแต่แบบว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดออกไปอาจจะแบบว่าเห็นว่าแม่กำลังกินอะไรอะกินแบบ
อือฮึอือฮึ
เอ่อพวกของกึ่งสุกๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพูดออกไปอะค่ะแต่ว่าปรากฏว่าเนี่ยภายในสามปีเนี่ยก็ไปตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็เสีย
อ่าฮะ
อ
อ่าฮะ
ค่ะ
ืม ถ้างั้นนะคุณฟ้าอย่าทักอะไรผมนะ
ทักได้อย่างเดียวเอ้ยจะดังเงี้ยอาจจะมีตังค์เงี้ยทักได้
<laughs> เออ ทักว่าเออเอ้ยรายการจะรวยอย่างเงี้ยเออทักอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าอย่างนั้นอย่า
ฮะ
อ๋อค่ะ
ทักนะ เออเออ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้คุณฟ้ายังเห็นแบบนี้อยู่ไหมฮะ
ค่ะก็เป็นอยู่ค่ะอย่าอย่าเรียกว่าเห็นเรียกว่ามันเป็นดีกว่ามันเป็น
อ๋อ อ่าอ่ายังยังยังเป็น
มัน ใช่มันเป็นอาการแบบอย่างเงี้ยอยู่ค่ะเรื่อย
ยัง
อืม
อืม
ๆค่ะอย่างอย่างบางครั้งเนี่ยคือฟ้าพอเออคือเราโตเราก็ทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างฟ้าคิดว่าวันเนี้ยอย่างบางทีวันอาทิตย์เนี่ยฟ้าก็คิดว่า เอ่อคือบางครั้งเนี่ย คนในบ้านเราอยากจะอาจอาจจะอยากออกไปเที่ยววันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ฟ้าก็จะพูดออกไปว่า
ครับ
ไม่ไปได้ไหมวันนี้ขี้เกียจทั้งทั้งที่ฟ้าเนี่ยคือเราเป็นคนที่ตามใจอย่างเตียอย่างแฟนอย่างอะไรเงี้ยเราก็จะตามใจเขาจะไปไหนเราก็โอเคหมดแต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะพูดออกมาโดยที่เหมือนไม่แคร์คำพูดเขาว่า
อ่าฮะ ฮะ
ไม่ไปอ่ะขี้เกียจอะไรเงี้ยจะอยู่บ้านแล้ววันแล้วพอสักพักนึงพอผ่านไปสักชั่วโมงเนี่ยลูกค้าเข้าร้านเป็นพรืดเลยอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อ
อืมอยู่รับตังค์อยู่รับตังค์ดีกว่า
ืม
ประมาณนั้นไหม
ใช่ใช่ก็จะค่ะก็มันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันมันก็มันก็แปลกตรงนี้ซึ่งแต่ว่าเอ่อจากที่สัมผัสมาเราก็รู้สึกว่าไอ้ที่เกิดกับตัวเราเนี่ยมันตอนเนี้ยสำหรับตัวเองสำหรับตัวฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อย่างเวลาเราพูดอะไรออกไปเนี่ยเราก็เฮ้ยสมมติเรารู้สึกว่าเราพูดโดยที่ เราไม่รู้ตัวแต่แต่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบจะต้องระมัดระวังอย่างเช่นอ่ะอย่างลูกชายอะค่ะ อ่าตอนนั้นเนี่ยลูกชายประมาณเจ็ดขวบ
หายหาย ครับ
ฟ้าบอกว่า ค่ะฟ้าก็บอกว่า เอ่อเดินดีๆนะระวังตกบันได ค่ะ ก็ พอตกเย็นเนี่ยเขาไปโรงเรียนเนี่ยเขากลับมาเขาก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยที่หม่าม้ามาบอกว่าให้เดินดีๆระวังตกบันไดเนี่ยเขาก็เดินดีๆจริงๆนะแต่
ฮะ
เขามันมีเพื่อนอ่ะวิ่งมาชนหลังเขาและแต่เขาก็นึกถึงคำเราเขาก็เกาะราวบันไดแน่นแต่ก็ยังตกมาสองขั้นอย่างเงี้
อ่า
อ่าฮะ
ยค่ะ
อือหืออือหือ
ก็ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่อยู่ รอบๆตัวคุณฟ้าไปอารมณ์ประมาณนั้นไหมฮะ ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เห็นน่ะ
ค่ะ ค่ะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าคือฟ้าก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่เป็นลักษณะเหมือนอย่างฟ้าเนี่ยมันจะมีไหมหรืออย่างเราเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรหรือว่าถ้าพี่เจสามารถที่จะชี้แนะได้ว่าเนี่ยมีพับเอ่อไป
อืม
เอ่อเรียนกับอาจารย์คนนี้ไหมมันจะได้เพิ่ม up level skill อะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีนะคะ
อืม
นี่ผมจะบอกให้นะคุณฟ้า
ครับ ถามถูกคนแล้ว
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมจะ
ค่ะ
ผมจะไม่ยุ่งอะไรเลย
<laughs>
ไม่จริงๆใช่คือผมผมผมรู้สึกว่าเรื่องพวกเนี้ยพอ
จะไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยใช่ไหมคะ
เขาเรียกอะไรเหมือนคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคือผม
อ่าคนนอกอยากเป็นอ่ะ
ผมเห็นหลายๆคนแล้วอย่างอย่างคือผมคุยกับอิมหลายครั้งเลยว่าอิมบอกว่าถ้าเลือกได้จะไม่ขอเห็นอะไรแบบนี้เพราะว่า
ฮะ อือฮึ
อืม
สุดท้ายเนี่ย มัน มันอยู่แบบไม่มีความสุขอ่ะมันเห็น
อืมอืม
แล้ว แล้วมีแต่ผีมาขอความช่วยเหลือ
อ่าฮะ
หรืออะไรแบบเนี้ยคือคือเขาแบบว่า
อืมค่ะ
เขาอยู่มาเนี่ยตอนนี้อิมมันประมาณเกือบสามสิบแล้วตลอดเกือบสามสิบปีมันเจออะไรแบบเนี้ยมาตลอดอ่ะ
อ่าฮะ
คุณคุณฟ้าลองคิดดูสิว่ามันทรมานขนาดไหนซึ่ง บางทีแบบเรื่องไม่อยากรู้ปึ้งเข้ามาแล้ว แล้ว
อ่า
มันหนักใจที่จะพูดที่จะต้องเตือน
ค่ะ
หรือพอพอ
เตือนเสร็จก็ไป
เออบางทีเตือนไม่ได้
ไปก้าวล่วงวิบากกรรมเขาอีกมันชอบพูดบ่อยๆครับเนี่ย
เออ ใช่เรื่องแบบเนี้ย
อืมค่ะ
มันยิ่งทำให้เราหนักใจมากยิ่งขึ้นแต่อย่างคุณฟ้ายัง
อืม
ค่ะ
เขาเรียกอะไรล่ะ
เบื้องต้นเบื้องต้น
อ่ายังเบื้องต้นยังรู้สึกแปลกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมคราวเนี้ยพอ
ปฐมอยู่ปฐม
ค่ะ
พอรู้สึกแบบเนี้ยผมว่านะ มันก็ยังแบบอยากจะได้มาอยากจะรู้ว่าเราจะควบคุมมันยังไงจะทำมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือมีความเป็น
อ่า ฮะ
X-Men ที่มันเกิดขึ้นมา แต่พอได้มาจริงๆอ่ะ
มันอาจจะไม่
แล้วถ้ามันเลิกไม่ได้เนี่ย
อ่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
ใช่ มันอาจจะทำให้เราแบบ
เนาะ
เราไม่น่าเลือกทางนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วแต่นะอันนี้ผมพูดในทางของผมก่อนถ้าเป็นผมผมจะไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
แต่เอาจริงๆนะถ้า
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณฟ้า ถูกกำหนดมาว่าอยู่ในสายเนี่ย
มันถูกกำหนดแล้วใช่ใช่ใช่
ผมว่าสักวันก็จะเห็นเองแหละ สักวันก็จะเจอเหตุการณ์อะไร
ค่ะ
up level ตัวเองเองแหละ
เออแต่ผมว่านะอย่างอย่างถ้าคุณฟ้าอยากรู้ว่าจะต้องไปแบบทางไหนต่อเนี่ยผมว่ามีหลายๆท่านที่อยู่ในที่ฟังเราอยู่เนี่ยรู้นะ
ครับ
ว่าควรจะไปยังไงเดี๋ยวลองไปอ่านตามใน YouTube นะคุณฟ้าผมว่าเดี๋ยวมีคนแนะนำ
ค่ะ
เออพี่พึ่งแนะนำ
อ่า
ค่ะ
หน่อยพี่พึ่งให้พี่พึ่งพี่พึ่งกาฬสินธุ์แนะนำหน่อย
ค่ะ
<laughs> เออเพราะว่า
อันนี้อันนี้เข้าใจที่ที่พี่เจอธิบายเข้าใจเลยค่ะ
ครับ อ่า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 
ว่าว่ากรณีคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าแ
อือฮึ
อืม
ต่ว่าฟ้าคิดว่าเอ่ออย่างที่ฟ้าเป็นเนี่ยมันน่าจะคนละคนละกรณีกับกับคุณอุ๋มอิ๋มอย่างอันนั้นเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
อือฮึ
จะเห็นแบบชัดเจนแล้วก็ปัวปัวปัวแต่
ครับ
อืม
ว่าของฟ้าเนี่ยมันมันไม่น่าคือฟ้าก็คิดว่าถ้าเลือกได้เราเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมดีกว่าแล้วก็ไม่ไม่อยากที่จะไปเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ถามว่าเคยไหมอาจจะมีแวบๆอะค่ะ
นะ
อือหือ
แต่ว่าไม่ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดที่ว่าเอ่ออย่างที่คุณอุ๋มอิ๋มไปทำรายการ The Sixth Sense เนี่ยอันนั้นแบบคือชัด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 มาก
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าฟ้าเนี่ยแค่เรารู้สึกว่าแค่เราแบบเห็นว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถึงแม้จะใกล้หรือไกลเนี่ยมันจะเกิดอะไรเนี่ยบางครั้งมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอย่างเหตุการณ์แม่นมเนี่ยพอเราพูดออกไปว่าเดี๋ยวระวังเป็นมะเร็งลำไส้ฟ้าก็แบบคือเราก็เศร้าทันทีเรารู้ว่าเขาก็อยู่กับเราอีกไม่นาน
นะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เสียใจมันก็ดราม่าเลยชีวิตมันก็ดราม่าทันทีอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงผมผมถามคุณฟ้าอย่างนี้ตอนที่บอกว่า อยู่ๆพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเป็นมะเร็งลำไส้ตอนนั้นรู้สึกยังไง เอาความรู้สึกแบบจริงๆว่าปึ้งเฮ้ยเขาจะต้องตายเหรอ
ก็ คือ ใช่ค่ะคือใจก็จะสั่นๆนะคะ
อืม
ก็จะรู้สึกแบบเหมือนเหมือนเรากำลังมองเขาว่านับถอยหลัง ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่เราคุยกับเขาเราเงยหน้ามองเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแววตาเนี้ยก็จะไม่ได้เจอแล้ว
อืม ครับ
สีหน้าแบบนี้ก็ก็จะไม่ได้เห็นอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยมือมือมืออันนี้ก็จะไม่ได้จับแล้วก็ต้องก็ต้องจับไว้พูดอะไรก็ต้องถนอมน้ำใจ
อืม
ครับ
บางครั้งมีรุนแรงบ้างหรืออะไรบ้างก็ต้องแบบเอ่อต้องพยายามถนอมน้ำใจเขาและอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
อืม
แต่หลังจากนั้นที่พูดเนี่ยประมาณผ่านไปสักอาทิตย์นึงเนี่ยฟ้าก็ เอ่อขออโหสิกรรมเลยเพราะว่าเราเราเราเชื่อว่าที่เราพูดไปมันน่าจะใช่ฟ้าก็เลยตัดสินใจเอ่อขออโหสิกรรมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือแม่นมเนี่ยคือแม่ต้อง
ครับ อืม
เอ่ออโหสิกรรมให้หนูนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนึกถึงตอนนั้นก็ก็จะร้องเหมือนกันแต่ความหมายคือเราพอเราพอเราเจอแบบเนี้ยมันมันก็เกินจะรับเหมือนกันเพราะมันคือเรื่องของคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
อืม นี่แหละครับ ลอง ลองฟังดูเนาะ แล้วก็ แล้วก็ลองวิเคราะห์ดู ถ้าสมมุติว่าเรื่อง เรื่องราวแบบเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณจริง ๆ ลองดูว่าคุณควรจะ เขาเรียกอะไรอะ อยู่ที่คุณน่ะว่าคุณอยากจะไปทางไหนเนาะส่วน
อยู่ที่เลือกอะแหละ
อ่า ส่วนคุณฟ้าเนี่ยพอเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วเราอยากค้นหาต่อไปเนาะว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นยังไง
อือฮึ
มันจะ อาจจะเตือนคนได้อีกกี่คน ช่วยเหลือคนแบบนั้นหรือเปล่าคุณฟ้า
ก็เอ่อโดยส่วนตัวเนี่ย
ครับ
ถามว่าช่วยไหมตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราเป็นแบบนี้ค่ะก็บอกตรงๆว่ายังยังไม่เคยช่วยใคร
อืม ยังเนาะอืม
แต่เหมือนจะบอก ค่ะยังไม่เคยช่วยจริงจังเลยแต่ว่าอย่างเคสของเพื่อนเนี่ย
ครับ
ที่เหมือนกับว่าฟ้าไปบอกเขาว่าเดี๋ยวบ้านจะขายนะ
อืม
ฟ้าคิดว่ามันไม่น่าเป็นการที่ว่าฟ้าช่วยเขาแต่เหมือนเป็นการ
อืม
ส่งสารเงี้ยป่ะ
เป็นการบอกเอ่อเหมือนคล้ายๆแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นอนาคตของเขาที่มันต้องเกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ฟ้า
อือฮึ
อืม ๆ
แต่ฟ้าเอามาพูดก่อนแต่ถามว่าฟ้าจะช่วยอะไรได้ไหมฟ้าคิดว่าไม่น่าช่วยได้อะเพราะว่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นอนาคตที่ที่มันต้องถูกกำหนดไว้แล้ว
ครับ
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ
อา
บังเอิญเราอาจจะไปรู้เฉยๆในสิ่งอนาคตของคนคนนั้น
อา
บางคนเนี่ยถ้าถ้าไม่สนิทกันฟ้าก็จะไม่พูด
อือฮึ
อืม
ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
บางทีคุณฟ้าอาจจะถูกเลือกมาเพื่อในอนาคตอาจจะได้ช่วยเหลือคนก็ได้